สดชื่น กระปรี้กระเปร่า หวานเจี๊ยบครับ สุกอีกแล้วนะครับ สุกอีกแล้ว จะได้กินอีกแล้วนะครับ ปลูกทั่วๆ ไปนะครับ ก็พอได้กิน แหม สุดยอดจริงๆ ครับ โห อีกหัวหนึ่งครับ สุกอีกแล้ว โน่น โอ้ นั่นอีกหัวหนึ่งครับ โอ้ สามหัวเลยครับ หัวเลย สุก ต้องเก็บไปนะครับ เนี่ย ปลูกอะไรก็ได้กินเท่านั้นนะครับ ชอบอะไรก็ปลูก ที่บ้านชอบนะครับ ที่บ้านชอบทุกคน ส่วนผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ผมชอบความหวานสดชื่นนะครับ กินแล้วสดชื่นสบายๆ ปลอดสารพิษนะครับนี่